นี่คือกำลังใจของคุณนะคะ ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการแรนดอมนะ ใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกัน ใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลย หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ นี่อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ อาจจะมีพลังงานบางอย่างที่อยากจะส่งตรงกำลังใจดีๆ ให้กับคุณในวันนี้ เพื่อให้คุณมีพลังและกำลังใจดีๆ ในการใช้ชีวิตนะคะ และนี่คือคำทำนายนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นกำลังใจเป็นคำแนะนำที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังงานบางอย่างอยากจะส่งตรงแล้วก็มอบให้กับคุณนั่นเองค่ะ คุณได้ใบนี้ ไพ่ขึ้นพลังงานในเรื่องของความย้อนแย้งในตัวเราเองนะ นั่นหมายความว่า หากคุณเลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ เชื่อเหลือเกินว่าคนที่ตั้งใจดูคลิปนี้ คุณอาจจะกำลังต้องการความสุข ต้องการความสำเร็จ ต้องการสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต นั่นคือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหมคะ แต่ว่าสิ่งที่น่าแปลกคือบางคนอยากจะมีสิ่งเหล่านี้ แต่กลับทำบางอย่างที่ย้อนแย้งกับความสุขกับความสำเร็จ ปรารถนาสิ่งใดให้เลือกทำสิ่งที่เหมาะสม นี่คือสิ่งที่ไพ่ใบนี้อยากจะบอกนะคะ หากคุณรักความสะอาดแต่ชอบทำสกปรกมันก็ไม่สะอาด หากคุณรักความสบายใจแต่โกรธง่ายให้อภัยยาก มันก็ยากที่จะสบายใจ หากคุณชอบความสงบ แต่คุณขี้เบื่อ คุณขี้เหงา มันก็ไม่สงบ หากคุณรักความอิสระ แต่อยากจะมีความผูกพัน มันก็ไม่อิสระ หากคุณอยากปล่อยวาง แต่ก็ถือสาทุกเรื่อง ใครทำอะไรก็ถือสาไปหมด มันก็ไม่ได้ปล่อยวาง คุณอยากที่จะเข้าใจตัวเอง แต่คุณกลับสนใจเรื่องคนอื่น มันก็ไม่ได้ทำให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น คุณอยากจะมีความสุขที่ไร้เงื่อนไข แต่คุณกลับตั้งเงื่อนไขมากมายที่จะมีความสุข สิ่งเหล่านี้ย้อนแย้งทั้งหมด เพราะฉะนั้นแล้ว หากคุณต้องการความสุข ต้องการความสำเร็จ ในวันนี้ คุณปรารถนาสิ่งใด ต้องสร้างเหตุและผลให้สอดคล้องเหมาะสม ถึงจะสมกับความปรารถนาของคุณนะคะ ถ้าคุณอยากมีความสุขในวันนี้ คุณก็แค่สุขง่ายๆ ไม่ต้องตั้งเงื่อนไขว่าต้องมีบ้าน ไม่ต้องมีรถ ต้องมีแฟน ต้องมีลูก ต้องประสบความสำเร็จ ต้องมีชื่อเสียงโด่งดัง ต้องนู่น ต้องนี่ ต้องนั่น คุณถึงจะมีความสุข ถ้าคุณตั้งเงื่อนไขเหล่านี้ ความสุขมันก็มาได้ยาก แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไม่ได้ตั้งเงื่อนไขให้กับความสุข แค่คุณกินไอติมหนึ่งแท่ง คุณก็มีความสุขแล้วค่ะ